วง
แล้วบัดนี้นี่ปัญหามันนั่นไฟเลี้ยวผมบ่เคยติดบ่ติดมาเป็นปีสองปีแล้วผมเลยเปิดสวิตช์ไฟเลี้ยวมันมับมับขึ้น
โอ้จ้ะ จ้ะ เอ อ
โอ้ยมันสิออกอีหลีบ่ล่ะค่อยว่ามันยังมา
เริ่มมีไฟบ่
โอ้หลวงพ่อเว้าบ่
แรงว่าหวยออกอีหลีทะเบียนรถเจ้าของ
หลวงพ่อเว้าเลยแมันบ่
เออ
ว่ามันสิออกคันนี้
เออ
ทะเบียนรถหยังเกาะ
523บ่
เนี่ย
ทะเบียนรถ
เจ้าคือเอ็ดถือขึ้นในสูตรเจ้าแท้เขาเดียวไปเห็นนั่นนะ <laughs> สอง
ว่าแม่นงวดนี้ฝันว่ามันเฮียอีก
เอา
หาอีก
เจ้าฝันพร้อมบ่นี่
ฝันว่าไปได้บุญไป บุญอยู่วัดอีก งวดนะ
ค่ะ
อืม
ไปบุญนอน
ฝันเกี่ยวกับรถอีกแล้ว
หูเมื่อขึ้นสามเทื่อก็ยังฝันแต่เรื่องเก่าๆอยู่ <laughs> คิดว่างวดนี้หวยต่ำอีกแล้ว
โอ้เดี๋ยวแสดงว่าเดี๋ยวหลวงพ่อกระทัก ว่าเลขสิออกรถคันนี้
มันออกได้มันทักเมื่อกี้มันออกมา
เจ้าก็ฝัน
บอกว่ามันทักงวดก่อนเนี่ย
อืมแต่ว่าฝันมาอีก
งวดหวย มือหวยออกเลยนะมันทัก
เพิ่นหักมือหวยออก
เออ
ก็ออกเลขทะเบียนรถเจ้าตัว 32
ออกทะเบียน <laughs> สามสอง
เอา
มือหวยออกเลยผมมาสิรถยังมือเสา
โอ้
เพิ่นย่างมาบิณฑบาตเพิ่นมาบอก
บัดนี้งวดใหม่
งวดไม่เขางวดนี้เขาฝันมันหาย
อ๋อฝันว่าเลขหายรถ
ฝันว่ารถหาย
รถนี่หาย
ฝันว่ารถหายพี่น้องเฝ้าผิดพี่น้องฝันว่ารถหาย
ก็เลยคิดว่า
ค่ะ
<laughs> มันมาตรงกับไอ้
ค่ะ
สูตรคำนวณของงวดนี้บ่
ครับ
จ้า
จะล่องเบิ่งอ่ะหามัน
ครับ ความฝันบวกสูตร
สำหรับ
เด็กมาตรงกันพอดี
ทะเบียนรถมันก็ย่างอย่างว่าหามัน
ครับ
หา23เนาะ23มันไปแล้ว
ค่ะ
มันย่างแต่หา2กับหา 3ทะเบียนรถนะ
ครับ
ตัวจริงก็นี่แหละครับเขียนเป็นสีไปให้
บหลายชุดเนาะครับเนาะกระชับให้เลยเนาะ
พยายาม เขียนแต่มันเหลือหน่อยลง
ครับ
ไอ้เลขวิ่งก็มีหากับอกครับเน้นไปทั้งหาผมมักหาไหมว่ายังจังมาหามันไปเกี่ยวกับรถนะ
ครับ
จ้ะ
ก็เลยมักเน้นไปทั้งหา
เกี่ยวกับความฝัน
แม่นครับ ก็เลยมักหา
อันนี้
มีหากับหกครับ
อันนี้บนอย่างเดียวบ่ครับเนี่ยชุดบนบ่
ค่ะ
ให้บนล่างครับ
ครับเนี่ย อ๋อ
เพราะว่าเลขคำนวณงวดนี่ผมทั้งบนทั้งล่างเลยมันติดหกกับหาหมด
บนรางนะครับเรื่อง ครับ
ค่ะ
เน้นบนรางเลยครับชุดนี้เพราะว่าเพิ่นให้บ่หลายโตนะครับเนาะ
มันส้นกันไหมครับงวดเนี่ย
ครับ
บนก็ได้หกหาคือกันล่างก็ได้หกหามันก็เลยออกมาเป็นลักษณะนี้ครับ
อืม ครับ
มัน
กระชับดีเนาะครับเนาะ เบิ่งเอาเด้อครับเดินเพิ่นให้แค่6ชุด
ครับผม
51 52 53 61 62และ63ไปกลับบนรางเด้อครับเด้อ
ตามสถิติมันก็
ครับ
ทางฟองมันลงรูก็คือข้างล่างครับ
ครับ
ข้างล่างเพราะว่าไอ้
เน้นๆข้างล่างเลยเนาะครับเนาะ
สายแข็งข้างล่าง มันไปส้นหากระโพกคือกัน
ครับ
จนมากกะสิอยู่มักล่างครับแต่ก็บนไปน้ำคือกันเพราะว่ามันตกบนคือกันนะ
กันไว้
กันไว้เอาแต่ครับ
โอ้แสดงว่าลักลอยให้0กับ1เนาะครับเนาะ0กับ1กับ2
ผมมักศูนย์ครับถ้ามันออก
ครับ
หาสามมันต้องเป็น053ครับ
ครับ
กับ 253 ครับ
มันเคยออกบ่ชุดนี้ ตามสถิติเก่า
ตามที่เคยมันเคยออกถ้าเป็น53นะมันจะเป็น053กับ 253ครับ
ครับ อืม
ตามที่มันเคยออก
ครับ
ครับผม
สถิติเก่าเนาะครับเนาะ
ถ้ามันออก6 63ก็เป็น0อยู่ดีครับ
ค่ะ
มันอยู่ประมาณนี้ครับ
เด็กมันเคยเที่ยวน้ำกันมาน้ำกัน
ฟองมันเคยมาเคยเที่ยว
ครับ แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อแนวทาง3ตัวเสี้ยนมันก็ให้053 153 253 063 163และ263นี่เป็นแนวทาง3ตัวบนเด้อครับเด้อ สำหรับตัวเลข2ตัวนะครับ ให้บนล่างน้ำเด้อครับเด้อ มี51 52 53 61 62 63นะครับเนาะ
ครับ
แต่ว่ามันก็เกี่ยวกับความฝันพอ
ความฝันผมมันตรงตัวนี้ไหมครับ
ครับ เป็นตะตำอยู่งวดนี้ตำตึงบ่
อืมมันตรงสองตัวนี่แหละคิดว่าแต่ฝันเดียวก่อนที่ผมบอกว่าที่ผมได้เฮ็ดบุญนั่นนะ
<laughs> ครับ ครับ
ค่ะ
เออมันก็หวยมันก็เข้างวดนะ
ครับ
งวดนี้ก็ฝันลักษณะเดียวกัน
อืม
ปัญหาของมันก็คือว่าฝันคืนเดียวสามเทื่อเพื่อหูเมื่อ
ฝัน
อืม
กลับลงไปอีกมันก็ฝันอีกเห็นไหม
อืม
ฝันจังไดเนี่ยอันสามเทือเนี่ยเอาฝันเทือที่แรกเพิ่นว่าจะได
ก็ว่าไปเฮ็ดบุญอยู่วัดเนี่ยครับมีคนได้หลายอีหยังคือกันคือฝันเดียวก่อนนั่นไหม
อืม
ฝันเทือที่แรก
เออ
งวดนี้ฝันจักเทือแล้ว
คืนเดียวฝันเรื่องเดียวๆนั่น
สามเทือ
สามเทื่อ
คืนเดียวฝันสาม
โอ้
หูเมื่อได้หูเมื่อนอนลงไปอีกก็ยังฝันอีกอยู่
เถื่อ
เอา
อืม
ฝันในเรียกเดิมๆเลยเนาะครับเนาะ
จำได้หมดสุฝันบ่
ครับ
จำได้หมดสุฝันเลยแม่นบ่ค่ะ
ครับครับบ่คิดว่าตีเป็นหวยคิดว่า
อ๋อ
หวยมันเข้า
ครับ
อ๋อ
ถ้าฝันลักษณะเนี่ย
อันนี้ฝันหนึ่งเอาฝันสองว่าจะได้ก็ฝันสอง
ไปสองก็คือเกี่ยวกับรถนั่นแหละครับ
เกี่ยวกับเลขรถ
แม่นอันนั้นหวยออก สองสามมื้อมาฝันว่ามันหาย
อืม
ฝันว่ามันหาย
ฝันเกี่ยวกับรถฝันเมื่อฝันอีกก็คือรถหายบ่
เออ แม่นครับมันก็มีอยู่ประเด็นสองประเด็นนะครับที่ฝัน
ครับ
อืมค่ะ
ก็ลองเบิ่งครับถ้าทะเบียนรถก็มัน523เนาะครับเนาะ
ครับ
523 23มันไปแล้วมันก็ยังแต่ 52กับ 53ครับ
ค่ะสองสาม อืมก็เลยมาเกี่ยวกับทะเบียนรถเนาะค่ะเนาะ
แต่เฮาตัด มันก็มาตรงกับเลขคำนวณพร้อมนะ ผมก็เลยมักหาผมก็เลยมักไปทางหา
อ๋อ
ครับถ้าวิ่งให้วิ่งหาบนล่างบ่ครับอันนี้
แม่นครับ บนล่างครับ
ให้วิ่งหาบนล่างเด้อครับเด้อสำหรับตัวกันก็คือเด็ก6นะครับเนาะ
ครับผม
สำหรับตัวนี้ก็จะมีอยู่3ชุดเป็นบ่ครับเนี่ยเขียวๆนี่แม่นบ่ครับตัวนี้
แม่นครับที่ผมมัก
61 53และ63นะครับเนาะ61 53และ63อันนี้เป็นตัวเน้นของเซียนสมชายนะครับเนาะสำหรับเลขเมื่อยเลขวิ่งครับให้วิ่ง5นะครับบนล่าง ตัวกันเด็ก6เลยครับเด้อ อันนี้เป็นสูตรให้คำนวณประกอบกับความฝันเซียนสมชายมันก็เป็นฝันดีถ้าฝันแบบนี้น่าจะตั้มตึงอยู่แม่นบ่เซียน
แต่ฟันลักษณะนี้มันก็มักกันสิเข้าอยู่ครับหวยคำนวณแต่ก็หลุดไปหลายงวดด้วยกัน
ครับ ครับ
<laughs> พักนี่หวยว่าจะเข้าเลย เข้าแต่ละสูตร
ครับ
เป็นแนวทางของเซียนสมชายนะคะ ในงวด วันที่ 16 นะคะ กันยายน 2565 นะคะ งวดที่ผ่านมาแอดบ่ได้ มาตามตัวเลขให้นะคะ ได้ยินเซียนว่า ตัวเลขนี่เขาก็คือหลวงตาได้เนาะ
หลวงตาครับ
หลวงตาเพิ่นผ่านมามือเลขออกเพิ่นว่าเลขสิออกตัวนี้ก็คือเป็นเลข
เพิ่นมาบิณฑบาตเนี่ยบ่ครับ
ยามมื้อเช้าเพิ่นมาบิณฑบาต
เป็นเลขทะเบียนรถนะคะท่านผู้ชมก็คือออก
โอ้เพิ่นมาทักแม่นแท้
32 นะคะหลวงตาเพิ่นทัก
มือ
ผู้เดียวกันที่ให้83บ่
หลวงตาอยู่วัดนี่แหละ
นั่นแหละคนเดียวกันบ่
คนเดียวกัน
คนเดียวกัน
อ๋อคนเดียวกันนะคะท่านผู้ชมแต่เซียนสมชายได้ซื้อบ่บัดนี้
ผมบ่ได้ซื้อผมบ่ได้เล่นหวย
ครับ
อ๋อนะคะเซียนสมชายก็บ่ได้ซื้อ
ก็อย่าลืมเด้อครับเด้อเลขดวงตาเพิ่นให้งวดนี่ครับมี61นำตรงกับสูตรคำนวณของเซียนสมชายครับ
อ๋อหลวงตาให้ตัวนี้บ่ งวดนี้นะ
แม่น
อ๋อ
เพิ่นมาเขียนให้เพิ่นจะเขกบักกอกอย่ามาทายกูได้ <laughs> แต่ผมเห็นอยู่เพิ่
ก็ลองเบิ่งครับ
หลวงตาเพิ่นให้ 61กับ27มันบ่
นเขียนให้ 61 เพิ่นย่างมาหาพากันนั่งอยู่มุมแกวัดเห็นไหมเพิ่นมาเขียนนี่ละตัวนี้ละตัวนี้ละเลย
อืม
ถ่ายเอากล่องถ่ายไว้เพิ่นว่าถ่ายกูได้กูเขกบักกอกให้เพิ่น
ค่ะท่านผู้ชมเอาก็เป็นแนวทางเนาะพี่น้องกับบ่แน่นะคะตัวเลขกับบ่มีไผฮู้ว่ามันสิออกตัวใดนะคะ ก็ให้เป็นแนวทางไว้นะคะ ขอให้แฟนคลับให้โชคให้หมานสุขผู้สุขคนนะคะ
อย่าลืมไปพิจารณาเด้อครับเด้อ61มันตรงกับเลขดวงตาพอดีเนาะครับเนาะ
บ่ฮู้เลยว่าตรงของเพิ่น
ครับ ครับ
ก็ลองเบิ่งครับมื้องวดเมื่อกี้เพิ่นก็มาทักผมมาแหละ
ครับ
ก็ลองเบิ่งถ้ามันตรงกับเพิ่นก็ลองเสี่ยงดวงเบิ่ง
เนาะครับเนาะส่วนตัวเป็นตัวเลขโชคลาภเนาะครับเนาะ
51 52 53 61 62 63เน้นเน้น61 53แล้วก็63นะคะ3ตัว053 153 253 063 163แล้วก็263เด้อพี่น้องนะคะ เป็นแนวทางของเซียนสมชายนะคะท่านผู้ชม ตัวเน้นตัววิ่งนะคะอย่าลืมพี่น้องหานะคะ วิ่งรูดได้เลยนะคะสุกๆมัน
ลองเบิ่งครับหา
เอาเท่านี้แล้ว
ครับ
มันโศกมันลาภครับผม
เนาะ พี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะผู้ใดเข้ามานะคะสุกๆมันหมานสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะ
ครับ เป็นเลขสูตรนะคำนวณเนาะเซียนเนาะมันก็บวกกับความฝันกันนาพิจารณาอยู่
ครับผม
มันอาจจะ ตำตึงก็ได้เนาะครับเนาะเพิ่นกับให้บ่หลายชุดเด้อครับเด้องวดนี้ เด็กแนวทางสูตรหวยคำนวณบวกความฝันนะครับ เด็กมีอยู่6ชุดนะครับเนาะให้ไปกลับบนล่างเด้อครับเด้อกันไว้เนาะเบอร์โทรละเซียน <laughs> มีเบอร์โทรว่ะ
ขอบคุณค่ะ
อยู่ เสเนาะ